สวัสดีค่ะ มาพี่น้อง ยายละเอียดจะพามากินขนมชั้นนะคะ ขนมชั้นในราคาย่อมเยา หายากมากแล้วนะคะ ราคา <coughs> 5 บาท ยังมีอยู่นะคะ ความอร่อยของเรายังมีอยู่นะคะ ขนมชั้น 5 บาท ยังพอได้กินอยู่นะคะ พี่น้อง สังขยาไข่ก็ 5 บาท ยังมีอยู่นะคะ ความอร่อย ความอร่อยครั้งละ 5 บาทเรายังมีอยู่นะคะ แซ่บ อร่อยด้วย แซ่บด้วย 5 บาทพี่น้อง ยังมีอยู่นะคะ ไม่ได้แพงเสมอไปนะคะ ทุกร้านนะคะ บางร้านเขาก็มีให้เรารับประทานอยู่นะคะ 5 บาทนะคะพี่น้อง ราคาน่ารักมาก อร่อยมาก แซ่บ นี่ อร่อย